สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความสำคัญของวันลอยกระทงกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ประวัติความสำคัญวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นประเพณีที่เก่าแก่และสำคัญของคนไทยนะคะเด็กๆ จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคาค่ะ หรือแม่น้ำลำคลองต่างๆนะคะ ที่เราได้ใช้ไปตลอดทั้งปีค่ะ และมักจะเห็นนะคะ หลายพื้นที่จัดงานเทศกาลวันลอยกระทงด้วยค่ะ คือประชาชนนะคะ จะนำกระทงแบบต่างๆนะคะ ไปลอยลงแม่น้ำลำคลอง เพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ ครูนุกมีใบงานมาให้เด็กๆด้วยค่ะ เป็นรูปภาพเด็กกำลังลอยกระทงอยู่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปผลงานลงในกลุ่มห้องเรียนตัวเองด้วยนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะเด็กๆ เป็นกิจกรรม เกมการศึกษา เกม ภาพตัดต่อ รูปภาพวันลอยกระทงนะคะ คุณนุกก็จะมีเกม ภาพตัดต่อวันลอยกระทงมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
เกม ภาพตัดต่อวันลอยกระทง คุณครูจะมีรูปภาพด้านบนมาให้เด็กๆแค่ครึ่งเดียวนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเลือกระหว่างข้อหนึ่งหรือข้อที่สองนะคะ เป็นภาพที่นำมาต่อกับภาพด้านบน ได้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆเลือกแค่หนึ่งคำตอบนะคะ ภาพแรกค่ะ เป็นภาพเด็กๆกับผู้ใหญ่กำลังลอยกระทงอยู่นะคะ ให้เด็กๆเลือกระหว่าง รูปที่หนึ่ง หรือรูปที่สองคะเด็กๆ ที่นำมาต่อกับภาพด้านบนแล้วถูกต้องที่สุดค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะ มีรูปเด็กผู้หญิงลอยกระทงค่ะ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ รูปใดนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพกระทง ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะ หรือข้อที่สองคะ เด็กๆลองสังเกตกระทงดูนะคะ ว่ากระทงข้อที่หนึ่งหรือกระทงข้อที่สอง ข้อใดถูกต้องคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรม และการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความสำคัญของวันลอยกระทงก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ